โอเค สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับก็จะมาทำเป็น a day in life นะครับว่าโอเค วันหนึ่งแต่ละวันเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะว่ามีธุระอะไรทำอย่างไรกิจวัตรประจำวัน morning routine night routine อะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวตามไปชมกันในคลิปนี้นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้ real ที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับถ้ามันแบบสเปะสปะบ้านผมรกอะไรอย่างเงี้ยคือตามนั้นเลยนะเพราะว่ามันเป็น ความ real จริงๆนะก็โอเคครับเปิดมานะครับตอนเช้าทุกเช้านะผมก็จะมา drink ก่อนนะครับ drink นะฮะก็คือจะมี drink อยู่ประมาณ2 drink นะที่ผมจะ drink อยู่ทุกเช้านะครับก็คือจะเป็น เวนะครับจะผสมนะฮะจะมีส่วนผสมอยู่ประมาณ 5 อย่าง 6 อย่างนะ6 อย่างก็จะมี1 เวโปรตีนนะครับ2 NAC นะครับ N-acetylcysteine นะตัวนี้จะช่วยบำรุงตับนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณหน่อยหนึ่งนะครับ ต่อไปกาแฟนะครับกาแฟผงอะไรก็ได้นะแต่ตอนนี้เป็นของ Davidoff อยู่นะครับ ต่อไป ผงบรอกโคลี นะครับผงบรอกโคลีธรรมชาตินะครับแล้วก็มีนี่นะครับ Green Superfood Blend นะฮะแล้วก็จะมี อันหนึ่งอาจจะอยู่ในนี้นะครับ นี่เลย Multivitamin Blend นะครับผมก็จะ ใส่ 6 อย่างนี้นะครับเข้าไปในทุกเช้าของ drink ของผมนะใน drink แรกนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปนะ drink ที่ 2 ก็จะมี น้ำเปล่านะครับผสมกับ นี่เลยครับ Apple Cider Vinegar นะฮะตัวนี้ก็ช่วยย่อยอะไรหลายๆอย่างนะครับปรับสมดุลนู่นนี่นั่นนะครับทุกเช้า นะครับแล้วก็ วิตามินตอนนี้นะที่กินก็จะเป็นของ Animal Pak นะนี่ชอบมากนะครับ ส่วนตัวไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยเขาใดๆทั้งสิ้นนะแต่ว่าชอบก็คือ ผมกินตั้งแต่อยู่สมัยอยู่ออสอยู่อเมริกาแล้ว นะครับเป็นวิตามินเดียวเลยนะครับตั้งแต่ที่เคยกินมาแล้วรู้สึกว่ามัน รู้สึกเปลี่ยนแปลงนะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย กินแล้วดีนะครับใช้ได้แล้วก็จะผสมกับ ตัวนี้นะฮะ ชื่อว่า Methylene Blue นะตัวนี้เพื่อนๆจะไม่เคยเห็นกันมาก่อนนะครับแต่ว่ามันเป็น Nootropic นะครับ Nootropic นะฮะก็คือ สารเพิ่ม ระบบประสาทแล้วกันบำรุงระบบประสาทให้ดีนะครับทำให้เหมือนแบบเพิ่งเคยดูหนังเรื่อง Limitless ไหม จะมี เหมือนพิลอันนึงนะครับที่กินเข้าไปแล้วแล้วบอกว่าโอ้โหปลดล็อกพลังสมองอีก 90% นะครับอันนี้ feel เดียวกัน นะฮะกินแล้วรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไร bright คิดอะไรได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็รู้สึกโฟกัสสมาธิเยอะมากขึ้น นะก็จะมีส่วนในช่วยของเรื่อง anti aging ตัวอื่นด้วย นะครับ ตัวนี้ ถ้าใครจะสั่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สั่งจาก Swiss Chem นะครับต้องมาสั่งจาก Swiss นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ที่เป็น drink ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของวิตามินกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดู drink กันก่อน
Trench below. Haven't I suffered enough to let you go? I feel all that you, I had you on, I'm right, all that you, I feel all that you, I had you on, I'm right, all that you, I feel all that you, I had you on, I'm right, all that you.
ก็วิตามินตอนนี้นะครับก็จะมีวิตามินดีนะครับ กิน 2 เม็ด เม็ดละเท่าไหร่เนี่ย1,000 IU นะครับแล้วก็จะมี อันนี้นะครับสองอันนี้ product สองอันนี้เป็นฮอร์โมน optimizer นะครับ เป็น natural นะครับ product ก็จะเป็นพวกแบบ สมุนไพรนะครับที่ช่วยแบบ optimize พวกฮอร์โมนทั้งหลายนะครับ test เอสโตรเจน นะครับ แต่ว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี fat burner นะครับ ก็จะมีของ B Better นะครับ มี Meta B Meta C อันนี้ก็เป็น fat burner แบบธรรมชาตินะ พวกแบบ เนี่ยอะไรเนี่ยมีL-carnitine นู่นนี่นั่น green coffee bean นะครับ ก็โดสมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ ตั้งใจจะแบบ hardcore แบบลด fat อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็คือไว้ใช้คุม fat ระหว่างวัน นะครับ ก็มีbeta glucan นะครับวันนี้ก็เป็นพวกแบบเพิ่ม immune system นะครับ เรื่องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน นะครับก็จะมี zinc นะฮะแล้วก็มี เซรามูนมาจากไหนวะเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย
I had you
แล้วก็ Morning Work ของผมนะ มีหลายอย่างอยู่นะครับ มาถึงผมจะดูชาร์ตก่อนนะฮะ ดูชาร์ตเพื่อคิดว่าเออวันนี้จะวางแผนการเทรดการออกออเดอร์ยังไงนะนี่ก็ดู ชาร์ตทองคำอยู่นะว่าโอเค ราคามันกำลังจะไปทางไหนนะนี่เทรนขาขึ้นชัดเจนมาก ๆ นะครับ นี่เลย up trend นะครับ ทีนี้เหมือนมันกำลังจะ break นะฮะ break time frame day ตรงนี้นะครับ 1970 นะแสดงว่ามันน่าจะขึ้นต่อไปอีก นะครับ เราก็สามารถวางแผนการเทรดของ วันนี้ได้นะครับว่าเออ ยังไงออกออเดอร์ยังไงดีนะครับ ถ้าเกิดโอเค ผมก็จะเซตออเดอร์ไว้ นะครับก็มานั่ง ตีเส้นหน่อยหนึ่งก็โอเค อ่ะ ดูนี่นะ ถ้ามันเบรกจุด 1970 นู่นนี่นั่น นะครับ ก็ออกออเดอร์ทองคำไว้ นะครับ ทีนี้มาดู ออเดอร์ คู่เงินต่อนะครับ คู่เงินผมก็จะมาดู นะทีนี้คู่เงินผมใช้ template นะครับของ BlueSphere นะเขาจะมี template มาให้นะครับ ก็จะบอกจุดเข้าจุดออกนะครับ ค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้แม่นยำนะครับ ก็ ยกตัวอย่างนะครับอะไรว่า นี้นะฮะเราก็มาดูนะอย่างเช่นจุดเบรกตรงนี้นะครับ นี่บอก sell ใช่ไหมครับ จุด sell ปุ๊บ โอ้โห แท่งพรวดลงมานะครับ นี่ time frame 1 ชั่วโมง นี่ก็เก็บกันได้ หลายร้อยจุดอยู่ นะครับ ผมก็วางแผนการเทรดนะครับ ทุกเช้าผมจะทำอย่างนี้นะครับ ตื่นมาดูตัวไหนน่า เข้าออเดอร์อะไรยังไงบ้าง โอ้โห อันนี้เหมือนกันนะครับ สัญญาณแจ้งเตือน sell ปุ๊บ พรวดลงมาตรงนี้นะครับ ก็เก็บกำไรกันไปนะครับ time frame ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถที่จะออกออเดอร์ในช่วงเช้านะครับ แล้วมาปิดช่วงบ่ายได้ นะครับ เรามาดูกันว่าจะได้กำไรอะไรประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็ที่ต้องทำอีก 2-3 อย่างก็จะมีเช็คเมลนะครับ เช็คอีเมลทั่วไปนะครับว่ามีอะไรบ้างเข้ามานะครับ น่าสนใจบ้างนะฮะหรือว่ามีงานมีอะไรเข้ามานะแล้วก็จะมี ตอบคำถามนะครับใน OnlyFans นะครับในทุกเช้านะครับก็จะมาดู โอ้ message เด้งเข้ามาเต็มเลย 13 message นะครับ ก็เข้าไปดูนะผมก็จะนั่งตอบ เพื่อนๆทุกคนนะครับนู่นนี่นั่นนะโอ้นี่ตั้งแต่เมื่อวานนะพอดีเมื่อวานประชุมเลยยังไม่ได้ตอบนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปตอบตรงนี้ นะครับ แล้วก็ อย่างต่อไปครับผมก็จะมาดูนี่ดูเงินก่อนนะฮะดูเงินดูฟาร์มก่อนนะครับ ผมทำฟาร์ม DeFi ไว้นะครับ ก็มาดูกันนะก็จะดี นี่เลยฟาร์มคู่เหรียญต่างๆนะครับ Connect Wallet อ๋อยังไม่ได้ Connect สักครู่นะฮะ Wallet เรียบร้อยแล้วเราก็มาดู Pool Farm นะครับของ PLN นะครับ นะก็จะมานั่งดูนิดนึงว่า ตอนนี้เรายอดเงินประมาณเท่าไหร่ นั่งดูเงินขึ้นสักพักหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมเพิ่ง harvest ไปเมื่อวานนะครับ มันก็เลยยังขึ้นไม่เยอะนะครับ ตัว DeFi Farm นะครับ สุดยอดนะครับ ที่สุดแล้วของ Passive Income นะครับ เราสามารถ ดูเงินขึ้นเป็นวินาทีได้อย่างนี้เลย นะครับ เราก็จะแบบมันเหมือนขุดเหรียญน่ะนะคล้ายๆกับขุดเหรียญนะครับ แต่ละเหรียญก็จะมีมูลค่าเท่าไหร่ มันก็จะเด้งเป็นวินาทีอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เขาจะ estimate เป็น US ดอลลาร์มาให้ว่าตอนนี้เราได้ กี่ดอลลาร์นู่นนี่นั่นแล้วนะครับ ประมาณนี้นะก็จะมาเช็คนี้ทุกเช้าแล้วผมก็จะมีฝากไว้ที่ pool ของ ตัวเพลินคลับนะครับ แล้วก็จะมี Definix นะครับ มี Definix ลูกรักนะครับ และ Phoenix เหมือนกัน นะครับ ก็นั่งดู เงินขึ้นกันแต่เช้านะครับ ปล่อยไว้นะฮะเราสไตล์ นักลงทุนนะครับก็ เนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆครับพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะผมก็มี สอนอยู่ใน OnlyFans แล้วนะครับ เรา ให้เงินทำงานให้เรานะฮะเราไม่ต้องเสียเวลาไปทำ เงินนะฮะให้เงินทำงานให้เราดีกว่า นะครับ
I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you?
ก็ทุกเช้านะผมก็จะ cardio นะฮะแต่ว่า cardio ผมเนี่ยจะเป็นการเดินไปที่ออฟฟิศผมนะครับซึ่งก็ไม่ได้ไกลมากนะครับประมาณ10นาทีนะฮะไปจัดการดูเรื่อง ส่งของแพ็คของอะไรต่อนะฮะเสร็จผมก็จะ เดินจากออฟฟิศนะครับไปที่ ฟิตเนสนะฟิตเนสผมนะฮะแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยคือยังไม่ได้ weight training นะฮะแต่ว่าที่ฟิตเนสเนี่ยมันมีซาวน่าผมก็จะเดินไปที่ซาวน่าก่อนนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก40นาทีนะฮะหมายถึงเดินจาก ออฟฟิศไปต่อที่ ฟิตเนสนะเสร็จแล้วก็เดินจากฟิตเนสเนี่ยกลับมาบ้าน รวมทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะเกือบ2ชั่วโมง นะฮะทำอย่างนี้ทุกวันนะครับเป็นการ cardio ของผมในตอนเช้านะครับ
I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away.
เช้านี้ก็เดี๋ยวมานับสต็อกสักพักหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะน่าจะแป๊บเดียวพอดูแค่ เสื้อ2สีนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว เดินไปที่ ฟิตเนสผมต่อที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปซาวน่านะครับ น่าจะไม่มีอะไรมากที่นี่นะของวันนี้
To let you go. You're all that you. I had you gone. I'm right. You're all that.
ก็นี้ครับเสร็จจากซาวน่าอะไรนู่นนี่นั่นแล้วนะครับก็เดินมากินข้าวนะฮะนี่ บ้านๆมากเลยนะฮะ นี่นั่งกิน ข้างทางนี้เลยนะครับผมชอบมากนะครับก็ถูกๆนะฮะไม่ได้แพงมาก จานนี้น่าแค่40 บาท นะครับประหยัดเงินกัน นะครับก็เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับ นี่มีจับฉ่ายมีหมูก้อนแล้วก็มีไก่ผัดขิงนะฮะ ง่ายๆฮะวิวก็อย่างนี้เลยฮะ ร้านรถเข็นตรงนี้นะ
You're all that I could wait 1,000 days. You never wait.
ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ พวกที่เห็นตอนเช้าทั้งหมดนะกิจกรรมที่เห็นทั้งหมดก็คือจะเป็น morning routine ของผมเลย นะครับ ก็ recap นะครับ ตื่นมาผมก็จะชงนู้นชงนี้กินนะครับ เป็น drink นะครับ ยังไม่กินข้าวนะฮะ ก็ เตรียมเคลียร์งานอะไรที่ คล้ายๆว่าเป็น execution แล้วกันนะครับ daily execution ก็จะมี ตอบเมล ตอบ OnlyFans เช็คเงินในบัญชี วางแผนการเทรดทั้งหมดนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็น forex หรือว่าจะเป็น future gold future ต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็จะทราบนะผมไม่ได้เล่น future ที่เป็นของคริปโตนะครับ เอาเป็นว่ายังไม่เล่นแล้วกันนะครับ ยังไม่เล่น fundamental ยังไม่ได้แข็งขนาดนั้น นะครับ ผมก็เลยเน้นดู technical ดูแบบfundamental ที่เป็นตัวเหรียญก่อนนะครับ จะเป็นการเทรดแบบ spot มากกว่า นะครับ แล้วก็ไปออกกำลังกายโดยการ cardio นะครับ เดินไปก็เดินไปออฟฟิศก่อนนะฮะเคลียร์งานที่ออฟฟิศ แล้วก็เดินมาที่ gym นะครับซาวน่านะครับ ก็จะทำแทบทุกวันนะครับ ประจำ นะครับซาวน่าผมก็เคยทำคลิปแยกให้เรียบร้อยนะครับว่าจริงๆมันเป็น หนึ่งใน activity หนึ่งนะครับที่ดีมากๆนะครับ เข้าซาวน่าผมก็จะไป stretching นะครับ แล้วก็จะไป meditate นะจะนั่งนิ่งๆ พยายามไม่คิดอะไรนะครับ เคลียร์หัวสมองให้โล่ง นะครับ เสร็จแล้วก็เดินกลับบ้านนะครับ ขาเดินกลับผมก็จะแวะหาอะไรกินง่ายๆข้างทางถูกๆนะครับ ผมไม่ค่อยชอบกินอะไรแบบ หรูๆหราๆมาไม่ใช่แล้วไม่อิ่ม รู้ <laughs> สึกว่าข้าวแกงง่ายๆ ถูกปากของเรามากกว่า นะครับ เสร็จแล้วก็ กลับมาถึงบ้านนะครับ ก็นั่งพักผ่อนสักพักหนึ่งแล้วก็เตรียมงานที่จะเป็นแนว creation แล้วนะครับ ตอนเช้าคือจะเป็น daily execution อยู่แล้วนะครับ ส่วนช่วงบ่ายนะก็จะมาดูงานที่เป็น creation กับ meeting นะครับ วันนี้งานแรกนะครับก็คือมีรีวิวสินค้า นะครับ มีสินค้าส่งมาให้ผมรีวิว 2 ชิ้น นะครับ ของวันนี้เนี่ยก็จะเป็น รองเท้านะฮะรองเท้าจาก Super Sale Store นะครับ นี่โอ้โห เป็นอะไรเอ่ย กล่องอย่างนี้ต้อง Nike แน่นอนอยู่แล้วนะครับ Kyrie นะครับ Kyrie Fly Trap นะฮะ Fly Trap นะครับ สุดยอด สวยมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะช่วยโปรโมทให้กับทางร้าน Super Sale Store นะครับ แล้วก็ อีก อันนึงนะครับ เดี๋ยว unboxing ก่อน unbox นะฮะ ฟึบนี่รีวิวกันแบบนี้เลย นะครับ ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวนะฮะนี่ ชุบ พอแอบรู้แล้วแหละว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox นี้ให้ดูจะ ได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนของเหลว อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย เยอะเลยอ่ะ นี่ แกะเลยนะฮะ เนวาน่าไฮนะฮะ คือกำลังคิดอยู่ว่าจะรีวิวคอนเทนต์ยังไงดีนะครับ เป็น โซจูกัญชานะครับ โซจูกัญชา ผมต้องคิดนะครับว่าจะทำคอนเทนต์กับโซจูกัญชาของสายฟิตเนสยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้โห มีหลายขวดเลยอะหลายขวดหลายรสเลยไม่ใช่อะไรก็คือกูจะเมาไหมเนี่ย นะ แล้วก็ อันนี้เลยอันนี้ดูต้องสงสัยมากนะครับ แก้วช็อต โล่งอกนะฮะโล่งอกว่าแก้วช็อต ผมรู้ว่าอะไรว่า ผมรู้ว่ามาเป็นก้อน มันเขียวมาเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ มาเป็นแก้วนะครับ ก็เนวาน่าไฮนะครับ โซจูกัญชานะครับคุณเคสนะครับ เป็นคนส่งมาให้ผมนะครับ ก็สวยมากนะครับ นี่ นี่ก็รีวิวนะครับแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปนั่งทำคลิปรีวิวนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็อาจจะ ตัดต่อวิดีโอนะฮะตัดต่อวิดีโอ เขียนคอนเทนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมดูซิว่าจะมีงาน meeting อะไรวันนี้หรือเปล่านะครับ ว่าเดี๋ยวต้องไปที่ไหนหรือเปล่า เหมือนจะมีนะครับของ Virtual นะครับเดี๋ยวผมดูตาราง ของ Virtual นะครับ ก็จะเป็น ถ้าเพื่อนๆยังไม่ทราบยังไม่รู้จัก Virtual นะครับ ก็จะเป็น แอปพลิเคชันนะครับที่เขาเรียกว่า exercise to earn นะออกกำลังกายได้เงินนะ ก็ใช้ระบบคริปโตนะครับ เหมือนขุดเหรียญน่ะแต่ว่าเขาจะนับจากแคลอรี่หรือว่าระยะทางหรือว่า step ที่เราเดิน นะครับ ว่าตอนนี้เราได้กี่แคลอรี่แล้ว นะก็มันจะมีเหมือนเป็น goal แต่ละวันนะครับ แล้วก็ ขุดเหรียญก็จะใช้เจ้าพวกนั้นนะครับ ข้อมูลพวกนั้น ถ้าเกิดใครอยากจะขุดได้มากขึ้นก็คือจะต้องซื้อ NFT ในเกม นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีโปรเจกต์นะครับกับ Virtual นะครับ ว่า เราจะทำ NFT ของ Hero Athlete กัน นะครับแล้วก็มาดูว่าจะมี Challenge อะไรที่อยู่ในแอปพลิเคชัน เพื่อนๆสามารถทำแล้วก็ขุดเหรียญได้จาก Virtual Application นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็พอดีเมื่อกี้มี Quick Meeting นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ Record เอาไว้นะครับเป็นบริษัท PaySend ติดต่อมานะครับ PaySend ก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับในการส่งเงินข้ามประเทศข้าม Account นะครับ ซึ่งกำลังที่จะโตขึ้นมาให้นึกสภาพคล้ายๆPayPal หรือว่า Venmo นะครับในการส่งเงินแบบนั้นนะครับ ก็คุยกันว่าผมจะไปช่วยเขาโปรโมทหรือว่า influ ตรงนั้นได้ยังไงนะครับ ทีนี้หลักสำคัญที่ผมอยากจะบอกนะครับ ก็คือสังเกตไหมครับว่า พอผมมี follower เยอะขึ้นนะครับ นึกสภาพวันแรกที่ผมเริ่มนะครับจากศูนย์นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าผมเป็นเพื่อนคิดว่าเป็นผมตอนที่เริ่มจากศูนย์ นะครับ ผมเริ่มจากวงการฟิตเนสนะครับ แต่เนี่ยสินค้าที่ให้มารีวิวนะครับ มี รองเท้านะฮะมี กัญชานะครับ แล้วก็มี บริษัทส่งเงินข้ามประเทศนะครับ มัน โอกาสนะครับ เพื่อนๆ โอกาส มันอาจจะมาในหลายรูปแบบนะครับ ไม่ใช่ว่า เราทำอะไรอย่างเดียว เราอยู่ในวงการฟิตเนสอย่างเดียวจะต้องแบบต้องมีอะไรสินค้าฟิตเนสไอ้ส่งอาหารมาให้รีวิว ส่งนู่นนี่นั่นมาให้รีวิว มันอาจจะเป็น โอกาสใหม่ๆนะเห็นไหมครับ virtual นี่โลกคริปโตนะครับ PaySend นี่ก็เขาก็ใช้คริปโตเคอเรนซีในการขนส่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่เรา publish ออกไปนะหลังๆผมก็มาเริ่มลงทุน invest ในอนาคตนะใน future เยอะมากขึ้น ก็ทำให้มีโอกาสเหล่านี้เข้ามานะครับ ผมเชื่อนะครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆก็สามารถทำได้เช่นกัน เพื่อนๆก็ทำได้จากการสร้าง community ของเพื่อนๆขึ้นมาได้ นะครับ โอกาสมันเยอะนะ อย่าไปจำกัดตัวเองว่าเราทำได้แค่อย่างเดียว นะฮะ เราสามารถทำได้หลายอย่างมากๆในชีวิตนะ คุณจะเป็นใครยังไงก็ได้ ไม่ได้มีใครมา จำกัดกรอบให้คุณนะครับ มีแต่คุณเท่านั้นนะที่จำกัดกรอบตัวเอง ถ้าคุณไม่ยอมโดดไปวงการอื่น หรือชะเง้อหัวไปดูวงการอื่นบ้างนะ คุณก็จะ stuck อยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ในโซ่ที่คุณเป็นคนล่ามเองนะครับ ก็เสร็จธุระประชุมเรียบร้อยนะครับ ก็เรามานั่งพักจิบกาแฟกันสักหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนมื้อ pre workout ของผมนะครับบางทีผมก็จะดูแบบคอยมอนิเตอร์ตัวเองดูว่า ตอนนี้ feel ประมาณไหนนะฮะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า ไม่ค่อยมีแรงก็จะแบบว่าแอบเติมนี่นะฮะ คุกกี้เข้าไปหน่อยนะเพื่อให้มีแรงเล่น weight ผมจะชอบเล่น weight ช่วงแบบ เย็นๆหน่อยนะฮะเย็นๆค่ำๆแบบว่าเหมือนฟ้าเริ่มจะมืด นะครับแล้วก็ หยิบหนังสือมาอ่านนะนี่หนังสือเล่มดีมากผมเคยอ่านตอนเด็กๆนะฮะ สอนลูกให้คิดเป็นนะครับนี่ของดร.เสรีพงษ์พิศนะครับหนังสือนี้ดีมากๆนะครับมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวเรื่องสอนลูกอะไรนะแต่ว่าเป็นการนำหนังนะครับหนังทั้งไทยและเทศนะฮะมาสรุปเป็นข้อๆให้ฟัง นะครับก็เหมือนว่าเหมือนพ่อเนี่ยคือคุณเสรีเนี่ยเขาก็สรุปหนังให้ลูกฟังซึ่งเป็นข้อคิดดีๆ นะครับแล้วก็ไหนเดี๋ยวเรามา เช็คกำไรนะครับจากการออเดอร์เทรดที่เปิดไว้ตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ก็ นะ 1851เอาไปแทงหวยดีไหมเนี่ยไม่ดีกว่านะครับเก็บกำไรดีกว่าผมไม่เล่นพนัน นะครับผมวางแผนการเทรดอย่างนี้ทุกวันนะครับก็ ตื่นเช้ามาดูทรงกราฟนะครับแล้วก็ place order แล้วก็รอปิดกำไรช่วง ก่อนเล่นเวทนะครับนี่ก็สบายนะครับเราก็ไปเล่นเวทได้โดยไม่ต้องเครียดนั่งเฝ้าจอ นะฮะก็เดี๋ยวถ้ามีออเดอร์ไหนทรงสวยๆระหว่างวันผมก็ค่อยเข้าอีกทีหนึ่งนะแต่ว่า ถ้าเป็น a day in life แบบทั่วไปเลยก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เท่าไหร่ 1,800 ดอลก็เท่าไหร่อ่ะ 50,000 ป่ะ 50,000 กว่าๆนะครับ 4-5 หมื่นประมาณนี้นะก็ ชิลๆนะฮะเดี๋ยวเราไป เล่นเวทกันต่อนะครับวันนี้ นี่นะครับฟิตเนสผมนะครับก็ วันนี้เงียบๆเลยนะครับอยู่คนเดียวนะฮะสบายใจ ครับวันนี้มาเล่นหลังกันนะฮะ
I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? I feel all that you, I had you go. I'm right, you're all that you, I feel all that you, I had you go. I'm right, you're all that you.
ก็ตอนนี้นะครับมา ล่องเรือนะครับกับกลุ่มนักลงทุนของ เพลิน DeFi นะครับก็บรรยากาศสวยงามมากนะฮะ
I could wait 1,000
แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, You're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly walk.
ก็ประมาณนี้นะครับกับคลิป A Day in Life นะครับวันนี้จะมีอีเวนต์ special นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทั่วไปเนี่ยชีวิตผมก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ routine morning routine ช่วงบ่ายก็ทำงานเสร็จแล้วก็ช่วงเย็นนะครับไป gym แล้วก็ถ้าเกิดว่ากลางคืนมีอีเวนต์ก็จะไปนะฮะหรือว่าถ้าเกิดยังไม่มีอะไรก็กลับบ้านนั่งทำงานทำคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ใคร ได้ประโยชน์อะไรจาก A Day in Life ของผมบ้างก็ ขอบคุณมากนะครับก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำเพิ่มอีกประมาณนี้เป็น vlog หรืออะไรก็ สามารถจะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับวันนี้ขอจบด้วย วิวตรงนี้นะฮะ <laughs> สวยมากนะครับ